อาหารโรงเรียนวันนี้มีอะไรบ้างวันนี้ อันนี้คืออาหารโรงเรียนวันนี้วันศุกร์ อันนี้จะมีขนมปังแฮมเบอร์เกอร์นะ แล้วก็ isbergsalat แตงกวา มะเขือเทศ อันนี้หั่นจนมือหงิก และอันนี้ก็หอม แล้วก็มีมันฝรั่งอบ มันฝรั่งอบ อันนี้มีเนื้ออัดคือเนื้อแฮมเบอร์เกอร์อันนี้ อันนี้คือซอส วันนี้ อันนี้คือยำเห็ดไฮไลท์ ยำเห็ดวันนี้ น่ากินไหมเอ่ย อันนี้คือซอส ซอสของวันนี้ อันนี้คือเนื้อ มันจะมีสองบาร์นะ <coughs> บาร์นี้แล้วก็บาร์นู้น ฝั่งนู้น มันอบ มันจะมีสองบาร์ นี่คืออาหารโรงเรียน อันนี้เป็น เขาเรียกว่าพวกที่แพ้นม พวกนี้ อันนี้อาหารสำเร็จแล้วก็จะมาเก็บที่นี่ เราก็จะเปลี่ยนอาหารในตู้นี้ ฝั่งนี้เหมือนกัน เรามีสองบาร์ สองบาร์ นี่คืออาหารวันนี้วันศุกร์ แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็จะมี ketchup กับ เสียนับ นี่เขาจะมาเข้ามาสองประตูนี้ นี่คืองานของวันศุกร์นี้ แต่ละวันจะไม่เหมือนกัน กดติดตามด้วยนะคะ ช่องใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ